ทำขาเบรกของเราก็จะเป็นอลูมิเนียม เจ็ดศูนย์เจ็ดห้า จากประเทศเบลเยียมนะครับ ซึ่งมีน้ำหนักเบาและแข็งแรงมากนะครับ ขาเบรกเราก็จะเขียนแบบโดย คอมพิวเตอร์นะครับผม เขียนแบบขึ้นมาแล้วก็ขึ้นเครื่อง ซี เอ็น ซี
Okay.
นะครับ แบบที่ได้ก็จะ แตกต่างกันไปแล้วแต่ตัวรถนะครับผม ยกตัวอย่างเช่นตัวนี้ นี่ครับทิดอ๊อดเบรกครับผม วันนี้ มีคลิปสั้นๆมานำเสนอนะครับ เกี่ยวกับอลูมิเนียมทำขาเบรกนะครับผม อลูมิเนียมทำขาเบรกของเราก็จะเป็นอลูมิเนียม เจ็ดศูนย์เจ็ดห้า จากประเทศเบลเยียมนะครับ ซึ่งมีน้ำหนักเบาและแข็งแรงมากนะครับ นี่เป็นอลูมิเนียมดิบที่มาจากโรงงานนะครับผม ที่เราสั่งเข้ามาก็จะเป็นอลูมิเนียมแท่งอย่างนี้ เราก็จะมาตัดให้ได้ตามขนาด ที่เราต้องการจะทำขาเบรกนะครับ ซึ่ง ขาเบรกเราก็จะเขียนแบบโดย คอมพิวเตอร์นะครับผม เขียนแบบขึ้นมาแล้วก็ขึ้นเครื่อง ซี เอ็น ซี นะครับ
Okay.
แบบที่ได้ก็จะ แตกต่างกันไปแล้วแต่ตัวรถนะครับผม ยกตัวอย่างเช่นตัวนี้ ตัวนี้เป็นขาหลังของเอเวอเรสต์ตัวเก่านะครับ ซึ่งตัวนี้ใส่กับปั๊มเบรก New Cayenne จาน สี่ร้อยห้า มิลนะครับผม สังเกตส่วนเว้าส่วนโค้งพวกนี้นะครับ พวกนี้เราจะออกแบบให้เต็มกับคอม้าที่ตัวรถนะครับ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงได้เต็มที่นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นรถอะไรก็ตามแต่นะครับ ในการออกแบบ ต้องหนาและแข็งแรงครับผม พื้นที่ส่วนเว้าส่วนโค้งเต็มที่คอม้า ทุกตัวนะครับผม พวกนี้คืองานขึ้นรูปที่เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เตรียมไปส่งชุบอโนไดซ์นะครับผม ตัวนี้เป็น Accord จี แปด ด้านหลังนะครับ ตัวนี้เป็นด้านหน้า ปั๊มคเย สิบแปด แซด นะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะส่งไปชุบอโนไดซ์เดี๋ยวกลับมาเราจะมาทำคลิป หลังจากชุบอโนไดซ์เสร็จแล้วให้ชมอีกทีหนึ่ง ฝากติดตามด้วยครับ ทิดอ๊อดเบรก คลิปต่อไป ต่อจากคลิปนี้ ที่ชุบมาแล้วจะเป็นยังไง ฝากติดตามกันด้วย เรื่องความปลอดภัยไว้ใจทิดอ๊อดครับ ขอบพระคุณมากครับ